โอเคครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับผมวันนี้นะครับพบกับช่อง Fanta TH ครับอยู่กันในเกม Raycity Serve Rebirth ครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็มากับการ บอกนะครับบอกจุด drop นะครับชิ้นส่วน V9 นะครับผม V9 เนาะ V9 หรือว่า Vlog 9 นะ Vlog 9 ก็นี่เลยครับ เผื่อคนที่ สายวิ่งเองนะครับวิ่งเองนะ นี่เห็นไหมมีแค่2ชิ้นเองนะคนฟาร์มน้อยมากเลยนะ นี่เห็นว่า20,000 20,000 20,000ก็โอเคนะครับ โอเคถือว่าโอเคเลยนะ พร้อมใบบิงนะครับใบบิง V9 ผมก็จะมาบอกแล้วว่าอยู่ตรงไหนนะ ก็คือ ตัวนี้เลยครับผมนี่คุณป้าชาวพื้นเมืองนะคนนี้คือ อันนี้คือใบบิงนะครับผมใบบิงโกนะเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูว่ารอบแรกนะ ผมวิ่งให้ดูอย่างละรอบพอเหมือนเดิมนะเหมือนคลิปที่ผ่านมาเลยนะครับ ไปเลยครับ let's go นี่ครับก็ มาอยู่กันจุด drop เหมือนเดิมเนาะจุด drop แต่ใครยังไม่มีจุด drop V9 หรือ Vlog 9นะครับ Vlog 9ก็ได้อะ โอเคครับไปยาวๆครับยาวๆก็ ตัวนี้นะวิ่งไม่ยากนะอยู่ที่เมือง เขาเรียกว่าไงลำซานเรียกทัก27วิ่งยากนะครับ27 25 27ก็ได้ละ ประมาณ27นะตัวนี้ ใช่ไหม ผมจำไม่ผิดนะ ทุกคนก็ลองเอาวิ่งก็ได้นะเป็นชิ้นส่วนนะครับ โอเคเราจัดต่อเลยครับขอให้มาสักชิ้นนะ6จุดขอให้มาสักจุดหนึ่ง ว่าเดี๋ยวคนดูจะมันมาจริงนี่หว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ผมก็ไม่เคยได้วิ่งนะครับ V9 นะส่วนมากก็วิ่งพวกแคนซิโอนะแบบรออย่างเงี้ยเนาะ แต่นี้ก็มาทำให้ดูนะว่า จุด drop ชิ้นส่วนหรือว่า ชิ้นส่วนของ Vlog 9หาที่ไหนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับว่าตอนนี้ชิ้นส่วนหายากนะของ Vlog 9หายากมากครับ พวกชุดแต่งแค่หายากมาก ต้องวิ่งเอาเองอะ โอเคครับเราดูจุดแรกครับ เบ๊ะโอ้โหดูดิเอ้า อันนี้ชิ้นที่1เหรอ คุณป้าชาวพื้นเมือง อ๋ออันนี้คือชิ้นที่1กับใบบิงนะอยู่ด้วยกันนะครับ มานะเห็นปะ แล้วได้เครื่องดีๆด้วยนะ อ๋อนี่คือชิ้นที่1มาแล้วนะ อ๋อ คือเขาอยู่ด้วยกันนะครับ คือ อ๋อ คือจุดหนึ่งอ่ะวิ่งได้2อย่างเลยนะ เนี่ย ตัวเนี้ย เดี๋ยวให้ดูใหม่นะ คุณป้าเนี่ย เห็นไหม นี่เลยครับ มันมีใบบิงกับจุดที่1นะ เนี่ย ใบบิงกับชิ้นส่วนที่1อยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือตัวเดียวกันเนาะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว ไป ลองดูอีกรอบนึงนะ แถมให้นะ เพราะว่า จุดที่2 จุดชิ้นส่วนที่2 ชิ้นส่วนที่3อ่ะ อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็4 5อยู่ด้วยกันนะ โอเคเลยไง ก็คือวิ่งตัวเดียวเหมือน drop 2อันก็ได้อ่ะ อยู่ที่ดวงเลยอ่ะ ใช่ วิ่งตัวเดียว drop 2อันก็ได้นะครับ อยู่ที่ดวงเรา อยู่ที่ดวงเราเนาะ เดี๋ยวผมวิ่งตัวนี้เสร็จแล้วผมก็ วิ่ง อีก2-3รอบนึง แล้วก็4-5รอบนึงเนาะ ตามนั้นครับ เพราะว่าตัวนี้มัน drop 2อย่างเลยครับ ตัวหนึ่ง drop 2อย่างเลยเนาะ โอเคครับ โอ้โห สุดยอดเลย คุ้มนะอย่างเงี้ย คุ้มนะ โอ้โห นี่ก็คลิปนี้ก็ ขอคนละ1ไลค์นะใครเข้ามาดูแล้วขอกดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคน ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนมากครับ เดี๋ยวครบ3แล้วละ sub เดี๋ยวมีกิจกรรมเหมือนเดิมเนาะ อาจจะแจกเล็กๆนะ ไม่แจกใหญ่แล้วนะครับผม ถ้าแจกแบบ เป็นเซตน่าจะ500 sub เนาะ เดี๋ยว300อาจจะเป็นของตีบวกสัก10กล่องแบบนี้นะ มีใครจะรับหรือเปล่าครับ ดูนะ มาแล้ว เบ๊ะ เห็นไหม ตกแล้วครับ ชิ้นส่วนที่1ตกดีนะ เห็นไหม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปเลยครับผม โอเคครับผมก็มาถึงนะครับ จุดที่2แล้วกันนะ แต่คือ drop 2อย่าง drop ชิ้นส่วนที่2และที่3นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หญิงสาว แสนเรียบร้อย โอ้โห แต่งตัวอย่างเทพเลย ตัวนี้คือ drop ชิ้นที่2ชิ้นที่3นะครับ มันเหมือนว่าโอกาส drop 2อย่างอ่ะ ใช่ วิ่งตัวเดียว drop 2อย่างอ่ะ แล้วแต่ว่าจะ drop ชิ้นไหนให้เรานะครับ ดูครับ มาดูครับ ว่ามันจะ drop ชิ้นไหนให้เราเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะ เดี๋ยวมี จุด drop ใหม่ๆมา เดี๋ยวมาเปิดให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ผมก็หาจุด drop ให้ทุกรถเลย ต่อไปอาจจะเป็นวาทอลก็ได้ครับ วาทอลหรือวีต้าหรือวาทอลอะไรเงี้ย อ่านว่าอะไรอะ วีทอลเหรอ นั่นแหละ ประมาณนั้นครับ ต่อไปน่าจะเป็นคันนั้นนะ เผื่อจะ มาวิ่งกันเนาะ เพราะชิ้นส่วนเขาแพงนะเดี๋ยวนี้ เอาบิงโกเอง โอ้โห ขายสบายรวยครับ บอกเลย แต่ มาเปิดมาบอกจุดนะผมนะ ชอบมาบอกจุดให้ทุกคนนะครับ จะได้ไปฟาร์มกันเนาะ รู้ก่อนรวยก่อนนะครับ แต่ละจุดก็เนี่ยประมาณเนี้ย ผมชอบขับตรงนะ ผมไม่ชอบเลย โอ้โหเข้ารู น้ำมันก็จะหมดนะครับผม โอเค โอเค ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อย ขอให้มันตกอะรอบนี้ โอกาสเยอะกว่าคนอื่นเขาเลยนะ เพราะว่ามันมีสองชิ้นในตัวเดียวอะ มา ฮึบ ปัก ไม่มานะครับผม ถือว่ายังไม่มาเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปรอตัวสุดท้ายเลยครับ ตัวสุดท้ายก็ ชิ้นที่5และชิ้นที่4นะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปเจอจุดเลยครับ let's go โอ้ย โอเคครับผมก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะ จุดที่3ครับ แต่มี drop ด้วยกันถึง2ชิ้นส่วนนะ ก็คือชิ้นที่5และชิ้นที่4นะครับผมก็ตัวนี้เลย หญิงสาวกับวันที่สดใสครับตัวนี้นะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมวิ่งให้ดูรอบหนึ่งเนาะ เหมือนเดิมครับ เป็นแนวทางให้ทุกคนนะครับ วิ่งให้ดูรอบเดียว แบบไม่ต้องตัดนะการวิ่งเนาะ แบบเส้นทางอะไรอย่างงี้ด้วย โอเคครับไปครับ นี่ก็ Vlog 9นะครับ อย่าลืมนะ Vlog 9นะ ใครจะขับ Vlog 9นะ มาเอาคันนี้ได้นะครับ Vlog 9แล้วก็วิ่งฟาร์มบิงเองเลย บิงเอง แล้วก็ขายเองนะ ใครอยากขายก็ขายนะ ใครแบบ ไม่มีเงินซื้อก็ บิงมาใส่เองก็ได้นะครับ ไปครับจังหวะนี้ไปครับ ไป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  โดดปุ๊บจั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 บนะ ใครเซียนหน่อยก็วิ่งเร็วนะ ใครชำนาญทางก็จบเร็วนะ ผมไม่ชำนาญทางเท่าไหร่นะ ผมเป็นไรไม่รู้ชอบเปิดแท็บแผนที่ดูนะ ไม่รู้เป็นไร แบบทางลงทางลัดจะได้ ดูไปด้วยนะ ตึบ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 มาแล้วครับจะนะจังหวะถึงนี่ ใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงจุดแล้วเราอะไป โอเคครับก็นี่แหละ ขอให้มันตกสักชิ้นหนึ่งอะ4กับ5เนี่ยมา ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะอย่างเงี้ยนะ โหแต่อยู่ในหลืบด้วย โอ้โหมีฝั่งนู้นด้วยนะ เส้นทางของเรามาแล้ว เบ๊ะไม่มานะครับทุกคนก็ ประมาณนั้นครับผมก็ชิ้นของ Vlog 9ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมไปดูราคาตลาดให้นะว่าชิ้นเท่าไหร่นะ ชิ้นแต่งมันอะชุดแต่งมันอะ Vlog 9น่าจะเป็นชุดHA ป่ะ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ดิ H Vlog 9นี่ไง HO ฮันนี่นะ ฮัลโหล ฮันนี่เนี่ย ดูดิ ชิ้นละ M นะสำหรับบิงเองอะ ดูเขาก่อนนะ อันนี้นี่ไง M9 ครับสปอยเลอร์หลังอะ ราคาพุ่งนะ M ขึ้นทุกชิ้นนะครับผมของวีล็อกนะ ดูดิโอ้นี่ 2M เลยนะ แพงนะเนี่ย เนี่ย 2M เลยนะ ทุกคนแพงมาก มาวิ่งก็ได้นะครับ แต่ตัวชิ้นนี้ถูกนะ ถ้าวิ่งได้ชิ้นนี้ก็เจ๊งนะครับ มีถูกกี่ชิ้น อันนี้ก็แพงนะ ดูดิ ก็มีถูกอยู่แค่ชิ้นเดียวนะ ที่เหลือก็ M หมดเลยนะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มาบอกจุดเฉยๆนะครับผมก็ โอเคครับผมก็ วันนี้ก็มาบอกจุดนะครับผมก็เรียบร้อยแล้ว ก็ทั้งหมดมี 3 จุด ก็คือจุดที่ 1 ก็มีใบบิงกับ ใบบิงกับ ชิ้นส่วนที่1เนาะ จุดที่2ก็ ชิ้นส่วนที่2กับ3แล้วก็จุดที่3ก็ชิ้นส่วนที่4กับ5นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ